อาหารปลา บ่อปลา ปลาแตกจนจน อ้าว อุ้ยยาย ปลาคือหลายแท้ค่ะปลา อ่ะ กินค่ะ กินค่ะ กินให้อร่อยนะคะ กินค่ะ เอ้า คุณเป็ด คุณได้อะไรกินคะ เป็นคนที่บ่กินปลาดุก แต่ก็ต้องมาให้อาหารปลาดุกจ้ะ เธอซื้ออะไรกันบ้าง เธอย่านฉันบ่นี่ เธอหิวข้าวหิวน้ำบ่ แล้วมื้อแลงคุณพ่อเธอก็กลับมาแล้วเด้อ เซาไข่แล้วบ่คะคุณ คือบ่ไข่คะ บ่ไข่เลยหวา ไข่บ่นั่น ปะเถอะ